สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yosita611.12 นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดมาแชร์กันแบบชิลๆนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องที่น้องๆพยาบาล หรือว่าคนที่อยากเรียนพยาบาลเนี่ยอยากทราบ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ตอนสมัยโยเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะจำได้ว่าหาอ่านในพันทิปซะด้วยซ้ำเนาะสมัยนั้น ยังมีใครทันพันทิปอยู่ไหมเนี่ย โอเค วันนี้นะคะโยก็จะมาพูดในเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะตั้งแต่เข้าเรียนเลยว่าตอนเราเรียนพยาบาลเนี่ยเราใช้เงินประมาณเท่าไหร่ มีทุนการศึกษาให้ไหมนะคะ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้มีเงิน support ขนาดนั้นเราจะสามารถเรียนได้ไหมเนาะแล้วก็ในเรื่องของจบมาแล้วเนี่ยเงินเดือนเป็นยังไง มีค่าอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะได้รับ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับตอนที่เข้าเรียนใช่ไหมคะ โยจำได้เลยว่ามันจะมีค่าสำรองที่นั่งเนาะหลังจากที่เราจะได้เรียนแล้วเนี่ย มันเป็นจำนวนเงิน 14,500 บาทจำได้แม่นเลยเพราะมันคือเงินก้อนแรกที่เราเสียให้กับสถาบันนะคะ 14,500 บาทนะคะ แล้วก็พอเราเข้าไปเรียนเนี่ย มันก็จะมีค่าเทอมต้องจ่ายอีก แต่ด้วยความที่เราเป็นพยาบาลนะคะ มันก็จะเสียค่าชุดเยอะมาก เพราะว่าพยาบาลมันจะมียูนิฟอร์มเยอะใช่ไหมคะ คือเขาอะจะให้เราตัดตั้งแต่ปีหนึ่งไปเลย วัดไซส์แล้วก็ตัดไปเลย โดยเฉพาะชุดฟ้าขาวเนี่ยจำได้ว่าเหมือนเขาจะบังคับให้ตัด 2 ชุด เพราะฉะนั้นก็ตัดไปเลย เสียเงินเยอะแบบมันก็เยอะอยู่นะช่วงปีหนึ่งเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน เราจะมีเงินทุนการศึกษาให้โดยเฉพาะเด็กที่เรียนวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กทุนซะส่วนใหญ่เนาะ เด็กทุนของแต่ละจังหวัดของแต่ละโรงพยาบาล โดยทุนเนี่ยเขาก็จะมีให้ อย่างรุ่นของโยเนี่ยจบตั้งแต่ปี 2565 ใช่เขาก็จะมีเงินให้เป็นปีนะคะ ปีละ 40,000 บาทเป็นทุน แล้วแต่ว่าเราสังกัดสถานที่ไหนนะคะ ของโรงพยาบาลไหนๆ หรือว่าเป็นของจังหวัดไหนนะ เพราะว่าอย่างของเพื่อนโยอะค่ะ ก็จะเขาเรียกว่าทุนสสจใช่ไหมสาธารณสุขจังหวัด เพราะว่าแบบอาจจะยังแบบเลือกลงไม่ได้ว่าต้องลงที่ไหนก็จะเป็นทุนของแบบจังหวัดไปก่อนนะคะ ก็จะเรทเท่ากันนะคะ ของแต่ละจังหวัดที่เพื่อนโยเรียนในตอนนั้น แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าแตกต่างกันเวลาคนที่แบบว่าเป็นทุนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรทเขาก็จะแตกต่างกับเรานะ อันนี้โยก็ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้โยแบบมาแอบบอกรายละเอียดแบบลึกเลยนะเนี่ยเพราะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่จะเข้าเรียนด้วยเนาะจะได้รู้ว่าถ้าเราไม่มีเงิน support ขนาดนั้นเนี่ยเราก็ยังมีทุนการศึกษาอยู่นะบางครั้งค่าเทอมค่าอะไรอะ่ะมันก็อาจจะแบบมากกว่าเงินที่ทุนให้นิดนึงแต่ก็ไม่เกินไม่กี่พันนะคะเราก็มีเงินทุนต่างๆภายในวิทยาลัยอีกนะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้เรายื่นเขาเรียกว่าอะไรอะเรซูเม่ไม่เรซูเม่มันคือยื่นอะไรอะคือยื่นประวัติไปอะแล้วก็แบบเขียนคร่าวๆแล้วมันก็จะมีสอบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยโยจำไม่ค่อยได้อะทุกคนแต่จำได้ว่ามีสอบสัมภาษณ์นะคะตอนนั้นแล้วมันก็จะมีเงินให้เหมือนตอนนั้นที่โยเข้าเรียนอะโยก็จะได้เงินทุน 40,000 ใช่ไหมแล้วโยก็จะได้เงินทุนภายในอีก 10,000 บาทก็จะได้ประมาณปีละ 50,000 บาทนะคะแล้วถ้าใครจะหาเพิ่มอีกก็ได้แต่โยก็ได้ประมาณปีละ 50,000 นะคะค่าเทอมจำได้ว่าค่าเทอมแล้วแต่บางปีอะค่ะบางปีมันก็จะมี3เทอมเพราะว่ามันจะมีภาคฝึกปฏิบัติด้วยใช่ไหมแต่จำได้ว่าแบบสูงสุดก็คือมันมีแค่บางเทอมที่เหมือนประมาณแบบค่าเทอมไปประมาณแบบ 24,000 เกือบ 25,000 นะคะไม่ได้มีหลายเทอมมีไม่กี่เทอมค่ะนอกนั้นก็จะประมาณ 15,000 17,000 ลดหลั่นกันไปนะคะแล้วแต่เทอมบางเทอมแบบว่าเป็น ไม่ได้แบบคลาสใหญ่มากแบบเล็กๆก็จะประมาณแบบหมื่นนิดๆก็มีนะคะก็เงินทุนก็เพียงพอค่ะที่เหลือก็แบบหาเอา นะคะแล้วก็มันจะมีเสียเงินมากๆอีกทีก็คือช่วงเรียนจบปี 4นะคะไม่สิใกล้ๆจบนั่นแหละเราก็จะต้องเสียค่าอะไรบ้างก็คือค่าชุดพยาบาลทางสถาบันเนี่ยเขาจะให้เราจ้างร้านชุดเนี่ยมาตัดเย็บให้กับทั้งรุ่นเลยนะคะก็คือแบบว่าลงความเห็นเองในคลาสนั่นแหละว่าเราจะจ้างร้านไหนมาตัดเนาะก็จะเสียเงินตรงนี้ประมาณแล้วแต่คนนะโยเสียประมาณแบบ 6,000 5,000 6,000 นะคะตัดชุดทำงานแล้วก็ชุดพิธีการชุดจบเนาะ แล้วก็เสียค่าอะไรอะ ค่าสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะโยก็น่าจะเคยพูดเรื่องคลิปสอบใบประกอบใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับสอบใบประกอบก็จะเสียค่าสอบเนี่ยวิชาละ200บาทนะคะมีทั้งหมด8วิชาเนาะแล้วก็ค่าธรรมเนียมให้กับทางสภาอีก 1,000 บาทนะคะพอเราเรียนจบมาแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเสียเงินมาเยอะแยะมากมายไก่กองก็จะถึงวัยที่เราต้องทำงานใช่ไหมคะข้อดีของคนที่ทำงานแบบมีสังกัดเลยเนี่ยก็คือจบปุ๊บก็มาทำงานได้เลยไม่ต้องสมัครงานเนาะไม่รู้ว่าคือข้อดีหรือข้อเสีย <laughs> พอมาทำงานเนี่ยของโยก็จะเป็นพยาบาลที่ยังไม่ได้บรรจุนะคะเรทเงินเดือนเนี่ยอันนี้แอบบอกเลยว่าเรทเงินเดือนของโยปี65ที่จบมาค่ะก็จะอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะหักค่าประกันสังคมไปก็ว่ากันอีกทีนะคะว่าจะเหลือเท่าไหร่เนาะนอกจากนั้นก็จะมีเงินได้อื่นๆมานะคะเขาเรียกว่าค่าใบประกอบวิชาชีพเนาะถ้าเราสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านเนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มมาอีก2ตัวนะคะนั่นก็คือ พตสกับช11เนาะพตสเนี่ยก็คือเงินเพิ่มของบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในกระทรวงสาธารณสุขเนาะ คร่าวๆแล้วก็ช11ก็คือค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ปีแล้วแต่พื้นที่เขตด้วยนะคะ ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะได้เท่าไหร่เนาะอย่างเรทพยาบาลที่โยทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ที่ตากใช่ไหมคะช11มันจะได้อยู่ประมาณ 2,400 บาทนะคะ ส่วนพตสก็คือ 1,500 บาท แล้วก็จะมีค่า OT ขึ้นอยู่กับ OT ที่เราขึ้นนะคะว่าเราขึ้นกี่ O เนาะที่โยขึ้นเนี่ยมันเป็น O ละ 750 บาทนะคะ แล้วก็ค่าเวรบ่ายดึกก็จะมีให้ เขาเรียกว่าค่าตอบแทนที่ทำให้เราใต้ตาดำหรือเปล่า <laughs> ค่านอนไม่เป็นเวลาของเรานะคะ ก็อีกถ้าบ่ายดึกก็คือบ่ายดึกละ 276 บาทคร่าวๆนะคะ แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบว่าทำไมเราถึงมาทำคลิปพูดเรื่องเงินเดือนแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ควรพูดไหม แต่ในมุมมองของโยก็คืออยากให้น้องๆที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบหรือว่ากำลังเรียนหรือว่าแบบตัดสินใจที่จะเรียนเนี่ยเขาได้แบบทราบข้อมูลก่อนเนาะ เพราะโยคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะที่เราจะแชร์ให้คนอื่นทราบ เพราะฉะนั้นก็ขอให้แบบเห็นใจคนที่แบบว่าอยากรู้ข้อมูลนี้ เพราะว่าโยก็เคยเป็นหนึ่งบุคคลที่แบบอยากรู้ข้อมูลนี้ แต่ก็หาข้อมูลที่แบบว่าแบบตรงๆมันค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าเราแบบไปอ่านตามกระทู้อ่านตามอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำคลิปนี้มานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีความต้องการที่จะอยากรู้ในเรื่องนี้นะคะสำหรับวันนี้โยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ